เอายกที่หนึ่งครับ โอ้ยแหวกแกนคอไปแล้วครับทักทายรุ่นน้องครับ เออศิริดาครับนี่ก็ นี่สาวแข้งอาบยาพิษครับรุ่นพี่ครับ เออส่วนน้ำเงินนี่ก็ถือว่ารถถังประจันบานครับมะขามเปรี้ยว อู่สอสมบัติครับ นี่มี เดี่ยวดำเยียวช่างพี่เอ็มเพชรลำพู ไม่ทราบว่าเอ็มเพชรลำพูกลับหรือยัง บุญช่วยทวีธนวิไกรครับผู้ชี้ขาดครับ วันนี้มวยก็สนุกครับปีก็เพราะครับทีมงานผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจจากฝั่งสุรินทร์ นี่โปรโมเตอร์สนใจติดต่อได้ครับ
นี่ นี่เขาว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องนะรุ่งภูธร ประสบการณ์มวยต้องให้แดงนะ
อ้าวนายกร้านศรีสะเกษมอบตัวกับทางการแล้วตอนนี้
เอามาด้วยเลยมา
ชูสองมือแล้วคล้ายๆกับผู้ร้ายมอบตัวครับ
โอ้ เขาเรียกว่านายกมวยนายกร้านตะบนทุ่งนายกมวยสุดยอดมาก
โอ้โปรโมเตอร์วันเด็กที่ผ่านมาครับแหมวันนั้นนี่เราเซียนนี่เดือดร้อนกันไปแถวทั้งผู้บรรยายครับ
นี่บนเวทีนี่
ร่วมร่วมกันไปหมดกินไปหมด
บนเวทีนี่ประเภท เขาบอกว่า ไต่บันได อ่าบันไดจะถึงไหม
ชูสองมือนี่ไม่ใช่มอบตัวนะมันเป็นกลยุทธ์ตลาดหลักทรัพย์ครับ
เออ เอ อ เออโอเค